อายุ 60 แล้ว ยังทำให้คนตกหลุมรักได้จริงหรือ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ความรักไม่มีวันหมดอายุ หลายคนอาจเคยพูดหรือได้ยินว่า แก่แล้วจะไปตกหลุมรักใครได้อีก หรือรักครั้งใหม่มันเป็นเรื่องของวัยรุ่นเท่านั้น คำพูดเหล่านี้อาจสะท้อนความเชื่อของสังคม ที่จำกัดขอบเขตของความรักไว้แค่ช่วงอายุหนึ่ง ซึ่งจริงๆ แล้ว ความรักไม่เคยจำกัดที่วัยเพศ หรือสถานะ มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา แม้แต่ตอนที่คุณอายุ 60 แล้วก็ตาม ลองคิดดูสิ อายุ 60 คือช่วงเวลาที่ลูกๆ เริ่มเติบโตมีชีวิตของตัวเอง บางคนอาจเกษียณจากงานที่ทำมาตลอดชีวิต บางคนเพิ่งสูญเสียคู่ชีวิต บางคนใช้ชีวิตลำพังมานาน แล้วหัวใจที่เคยเต้นแรง เพราะความรักจะกลับมาสั่นไหวได้อีกไหม บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจความเป็นไปได้ของความรักในวัย 60 ผ่านมุมมองของจิตใจวิถีชีวิตและประสบการณ์จริง เพื่อตอบคำถามสำคัญว่า อายุ 60 ยังทำให้คนตกหลุมรักได้จริงหรือ 1. วัย 60 คือวัยที่รู้จักรักมากขึ้น ไม่ใช่น้อยลง ในวัย 60 หลายคนอาจผ่านทั้งความสมหวังและผิดหวังในความรัก เคยแต่งงานเคยมีครอบครัวหรือแม้แต่เคยอกหัก แต่ประสบการณ์เหล่านั้นกลับหล่อหลอมให้เข้าใจความรักอย่างลึกซึ้งกว่าวัยหนุ่มสาวเสียอีก ความรักในวัยหนุ่มสาว แค่รู้สึก เมื่อเราอายุยังน้อย ความรักมักจะเกิดจากการรู้สึกเป็นหลัก การเลือกคู่รักของวัยรุ่นมักจะขึ้นอยู่กับการถูกใจ ความตื่นเต้นความสนุกและแรงดึงดูดที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ การตัดสินใจในเวลานั้น จึงมักเป็นไปอย่างรวดเร็ว และบางครั้งอาจไม่ค่อยมีความลึกซึ้ง หรือการพิจารณาในระยะยาว แต่เมื่อเราเติบโตขึ้นและได้พบกับประสบการณ์ชีวิต เราจะเริ่มเห็นความสำคัญของสิ่งที่ไม่ได้มองเห็นแต่สัมผัสได้ เช่นความเข้าใจและการยอมรับ ความรักในวัย 60 จึงเป็นรักที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ไม่ใช่แค่การหาคนมาอยู่ข้างๆแต่อย่างเดียว แต่เป็นการหาคนที่ทำให้เรารู้สึก เข้าใจและเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ความรักในวัย 60 ความรู้สึกที่มีความหมายมากขึ้น การที่คนในวัย 60 ผ่านประสบการณ์ต่างๆ มามากมายทำให้พวกเขามีมุมมองที่แตกต่างจากวัยเยาว์ ความรักในวัยนี้ไม่เพียงแค่ความรู้สึกที่อบอุ่น แต่เป็นความรักที่มาพร้อมกับการให้ความสำคัญกับคุณค่า และความเข้าใจในอีกฝ่ายมากขึ้น เช่น รักที่ไม่คาดหวัง พวกเขาจะไม่หวังให้คู่รักทำตัวเหมือนในภาพลักษณ์ที่เคยคิดไว้ตอนวัยรุ่น แต่จะยอมรับในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นระหว่างกัน มีความเข้าใจในข้อดีและข้อเสียของกันและกัน รักที่ให้การเคารพ พวกเขารู้ดีว่าความเคารพในตัวกันและกันเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ใช่แค่การมองหาคนที่เหมือนเรา แต่เป็นการยอมรับในความแตกต่าง รักที่ไม่เร่งรีบ คนในวัยนี้ไม่รีบทำอะไรให้มันเกิดขึ้นเร็ว เพราะพวกเขารู้ว่าความรักที่แท้จริง ต้องใช้เวลาในการเติบโต ต้องการการทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้ง การมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิต ทำให้เข้าใจว่าการรักคือการอยู่เคียงข้างกันในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ความรักในวัยนี้จึงมีความมั่นคงและเชื่อถือได้มากขึ้น การที่ทั้งคู่ยังคงอยู่เคียงข้างกันไม่ใช่เพราะความจำเป็น แต่เพราะความต้องการที่จะดูแลและเข้าใจซึ่งกันและกัน ฉันจะขอเล่าตัวอย่างของคุณลูกศรให้ทุกท่านฟัง คุณลูกศรอายุ 28 ปีเล่าว่า คุณพ่อคุณแม่ของเธออยู่ในวัย 60 ตอนที่เธอเห็นความสัมพันธ์ของท่านครั้งแรกตอนที่อายุ 22 เธอประหลาดใจที่เห็นพ่อแม่ของเธอยังคงมีความรักกันอย่างลึกซึ้ง แม้ว่าจะมีอายุเยอะแล้ว คุณพ่อไม่เคยหยุดแสดงความรักให้แม่เห็นเลย พ่อจะคอยช่วยแม่ในทุกๆเรื่อง แม้กระทั่งการดูแลสวนเล็กๆที่บ้าน หรือการทำอาหารในช่วงสุดสัปดาห์ ความรักของพ่อแม่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันแสดงออกด้วยการกระทำเล็กๆน้อยๆที่ทำให้รู้สึกว่า ความรักมันจะยืนยาวไปจนถึงวัยชราได้จริงๆ จากการพูดคุยกับคุณลูกศรและพ่อแม่ของเธอเองพบว่า ความรักในวัยนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การหาความสุขในแต่ละวัน แต่มันคือการร่วมกันสร้างความทรงจำที่มีค่า เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อวันหนึ่งมันถึงที่สุด ทุกๆวินาทีที่ผ่านมาจะมีความหมาย ทำไมวัย 60 ถึงมีความรักที่มั่นคงกว่าวัยหนุ่มสาว เหตุผลที่ความรักในวัย 60 มักจะมั่นคงกว่าในวัยหนุ่มสาวมีหลายประการ 1. ความเข้าใจในตัวเอง คนในวัยนี้มักจะรู้จักตัวเองดีขึ้นแล้ว พวกเขารู้ว่าอะไรสำคัญสำหรับพวกเขาในความรัก และจะไม่ยอมเสียเวลากับสิ่งที่ไม่คุ้มค่าหรือไม่ตรงกับความต้องการ 2. การเรียนรู้จากความผิดพลาด ความรักในวัยนี้ผ่านการทดลอง และการเรียนรู้จากความผิดหวัง จึงทำให้พวกเขามองความรักในมุมมองที่สมดุลมากขึ้น 3. ความมั่นคงทางอารมณ์ เมื่อคนเริ่มโตขึ้น ความเครียดจากการใช้ชีวิตก็เริ่มลดน้อยลง ความรักที่เกิดขึ้นในวัยนี้ จึงไม่เต็มไปด้วยความวุ่นวายทางอารมณ์ หรือความไม่แน่ใจเหมือนวัยรุ่น การที่คนในวัย 60 สามารถรักได้ดีขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้พวกเขามองความรักในมุมมองที่ต่างไปจากแต่ก่อน ความรักของพวกเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับการค้นหาความตื่นเต้น หรือความสมบูรณ์แบบ แต่เป็นการเข้าใจว่าความรักที่แท้จริง คือการอยู่เคียงข้างกันในทุกๆ ช่วงเวลาของชีวิต 2. ความเหงา จุดเริ่มต้นของความรู้สึกใหม่ ความเหงาในวัย 60 ไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ใช่เรื่องที่ควรมองข้าม เพราะมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเงียบเหงาในช่วงเวลาหนึ่ง แต่มันคือความว่างเปล่าที่ค่อยๆกัดกินใจเราอย่างเงียบๆ เมื่อเสียงในบ้านเงียบลง หลายคนเคยใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว มีเสียงเด็กวิ่งเล่น เสียงพูดคุยบนโต๊ะอาหาร เสียงเรียกจากคู่ชีวิต แต่เมื่อถึงวันหนึ่ง ลูกเติบโตแยกย้าย คู่ชีวิตจากไปหรือแยกทาง บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียง กลับกลายเป็นความเงียบที่หนาวเย็น ตื่นเช้ามาไม่มีเสียงเรียกพ่อแม่กินข้าวหรือยัง ตอนเย็นไม่มีใครให้บ่นเรื่องละครที่ดูเมื่อคืน นอนหลับโดยไม่มีเสียงหายใจของใครอีกคนข้างๆ บางคนใช้วิธีเปิดทีวีทั้งวันเพื่อไม่ให้บ้านเงียบ บางคนออกไปเดินห้างทุกวัน เพียงเพื่อให้ได้อยู่ท่ามกลางผู้คน และบางคนเริ่มรู้สึกว่าความเงียบมันดังเกินไป ความเหงาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณของความต้องการใครสักคน ในวัย 60 ความเหงาไม่ใช่เรื่องผิด แต่เป็นเครื่องเตือนว่าหัวใจของเรายังไม่อยากหยุดรัก เรายังต้องการใครสักคนที่เข้าใจเรา ไม่จำเป็นต้องมานั่งจับมือกันทุกวัน แค่มีคนให้คุยมีคนห่วงใย ก็เพียงพอแล้วที่ทำให้ชีวิตกลับมามีแสงอุ่นอีกครั้ง ฉันมีตัวอย่างของป้าสีมาเล่าให้ฟัง ป้าสีกับความเหงา10 ปี ป้าสีวัย 66 ปีสูญเสียสามีจากโรคมะเร็งเมื่อตอนอายุ 56 แรกๆก็มีลูกหลานแวะเวียนมา แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทุกคนต่างก็มีภาระของตัวเอง ป้าสีเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีใครให้คุย ไม่มีใครให้ปรึกษา จนวันหนึ่งเธอตัดสินใจสมัครเข้าชมรมผู้สูงอายุใกล้บ้าน แค่เพราะอยากฟังเสียงคน เพราะไม่อยากให้ตัวเองเหงาอยู่คนเดียว ในชมรมนั้นเอง ป้าสีก็ได้พบกับลุงประสิทธิ์ ชายวัย 70 ที่มีชีวิตเงียบเหงาไม่ต่างกัน ทั้งคู่เริ่มจากการทักทายพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวในชีวิต จากคนแปลกหน้าพอได้คุยกันทุกวันก็กลายเป็นเพื่อนสนิท และสุดท้ายกลายเป็นความรักที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ความรักจากความเหงาอาจไม่หวือหวาแต่จริงใจ ความรักในวัย 60 ที่เกิดจากความเหงา ไม่ใช่ความรักแบบคลั่งไคล้หรือไฟแรง แต่มันคือความรักที่รู้ว่าการมีใครสักคน คือของขวัญที่ล้ำค่า แค่มีคนชวนเดินออกกำลังกายตอนเช้า แค่มีคนส่งข้อความถามว่ากินข้าวหรือยัง แค่มีคนให้พูดคุยเรื่องเก่าๆที่คนรุ่นใหม่ไม่เข้าใจ นั่นแหละ คือความรักที่เริ่มต้นจากความเหงาและเติบโตด้วยความเข้าใจ 3. เทคโนโลยีกับโอกาสในการเจอรักใหม่ ในยุคที่เทคโนโลยีเข้าไปอยู่ในทุกช่วงวัย ไม่เว้นแม้แต่ผู้สูงอายุ วัย 60 ในวันนี้ไม่ใช่วัยที่อยู่ห่างไกลจากโลกออนไลน์อีกต่อไป หลายคนมีสมาร์ทโฟนแท็บเล็ต และมีทักษะการใช้งานโซเชียลมีเดียอย่างคล่องแคล่ว และสิ่งที่น่าสนใจคือ เทคโนโลยีกลายเป็นสะพาน ที่พาให้คนวัย 60 ได้เจอความรักใหม่โดยไม่คาดคิด โลกออนไลน์ที่เปิดกว้างให้หัวใจ ผู้สูงวัยจำนวนมากเริ่มใช้ Facebook Line YouTube TikTok ไม่ใช่แค่ดูข่าวหรือคลิปสนุกๆเท่านั้น แต่ยังใช้เพื่อติดต่อเพื่อนเก่า คุยกับคนในกลุ่มที่มีความสนใจคล้ายกันเช่นกลุ่มคนรักหนังสือ กลุ่มปลูกผัก กลุ่มสุขภาพวัยเกษียณ มีแอปพลิเคชันเฉพาะทางสำหรับผู้สูงวัย เช่น Stitch แอปที่ออกแบบมาเพื่อให้คนวัยเกษียณได้พบเพื่อนใหม่พูดคุย หรือแม้แต่หาคู่ชีวิต Senior Match อีกหนึ่งแอปยอดนิยมในต่างประเทศที่มีผู้ใช้งานอายุ 50 บวกมากมาย ถึงแม้ในไทยจะยังไม่แพร่หลายมากนัก แต่หลายคนก็นำแนวคิดนี้มาใช้ผ่าน Facebook Group ต่างๆ เรื่องจริงที่เกิดขึ้นในยุคดิจิทัล ลุงออสวัย 63 ปีจากนครปฐมเริ่มเล่น Facebook หลังเกษียณ เขาเข้าร่วมกลุ่มคนรักเสียงเพลงรุ่นเก่า และได้รู้จักกับป้าจอยวัย 59 ปีที่ชอบเพลงลูกกรุงเหมือนกัน ทั้งคู่เริ่มคุยกันเรื่องเพลง จนต่อมากลายเป็นการนัดพบเพื่อไปฟังคอนเสิร์ตด้วยกัน วันนี้ทั้งสองคนไม่ได้เรียกกันว่าแฟน แต่บอกว่า เราเป็นคนที่ทำให้กันยิ้มได้ทุกวัน อีกกรณีหนึ่งคือ คุณยายสุภาอายุ 68 ปี เริ่มเรียนใช้ไลน์วิดีโอคอลกับหลาน จนวันหนึ่งได้รับการเชิญเข้ากลุ่ม ชมรมผู้สูงอายุสุขภาพดี ภายในกลุ่มมีการจัดกิจกรรมออนไลน์เช่นร้องเพลง พูดคุยประสบการณ์ชีวิต เธอได้รู้จัก คุณลุงคนหนึ่งจากอยุธยา และทั้งสองก็เริ่มส่งรูปต้นไม้ดอกไม้ และเมนูอาหารให้กันทุกวัน แม้จะยังไม่เจอกันจริงๆ แต่ความผูกพันที่เติบโตขึ้นทุกวัน ก็ทำให้เธอยิ้มคนเดียวตอนกลางคืนอีกครั้งในรอบหลายปี ผู้เชี่ยวชาญมีความคิดเห็นว่าอย่างไร ดร.รวิสา ชลวนิชนักจิตวิทยาสูงวัย กล่าวไว้ว่า ผู้สูงอายุในปัจจุบันมีความพร้อมทางเทคโนโลยีมากขึ้น และโลกออนไลน์ช่วยให้พวกเขารู้สึกมีคุณค่า และไม่โดดเดี่ยว ความรักใหม่ที่เกิดจากโลกดิจิทัลไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่เป็นเรื่องของมนุษย์ที่ยังต้องการการเชื่อมโยงอยู่เสมอ บทสรุปของเทคโนโลยี เทคโนโลยีช่วยให้ผู้สูงวัยเปิดโอกาสพบปะผู้คนใหม่ๆได้มากขึ้น ความสนใจที่เหมือนกันเป็นจุดเริ่มของความสัมพันธ์ เช่นดนตรีหนังสืองานฝีมือหรือสุขภาพ จากแชทกลายเป็นเพื่อนจากเพื่อนกลายเป็นความรู้สึกดีๆ ความรักผ่านโลกออนไลน์อาจจะช้าแต่จริงใจและมีคุณค่า ความรักวัย 60 ในโลกดิจิทัล รักที่เริ่มจากการฟังกันไม่ใช่แค่ดูรูปลักษณ์ 4. อุปสรรคของรักวัย 60 และวิธีผ่านมันไป แม้ว่ารักในวัย 60 จะฟังดูอบอุ่น และชวนให้หัวใจพองโต แต่ก็ต้องยอมรับว่าเส้นทางของความรักในวัยนี้ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป มันมีทั้งความลังเลความกลัวและแรงต้านจากรอบตัว แต่เมื่อรู้เท่าทันและเข้าใจอุปสรรคเหล่านี้ ก็สามารถเปลี่ยนมันเป็นสะพานแทนที่จะเป็นกำแพงได้ อุปสรรคที่ 1 ลูกหลานไม่เข้าใจหรือไม่เห็นด้วย หลายคนเคยเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ แม่จะมีแฟนใหม่ตอนนี้ทำไม พ่อเพิ่งเสียไปไม่นาน กลัวเขาจะมาหลอกเอาเงินแม่ไปนะ มันดูไม่เหมาะสมลูกอายเขานะ คำพูดเหล่านี้อาจมาจากความห่วงใย แต่ก็แฝงด้วยความไม่เข้าใจในความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ที่ชื่อว่าความรัก บางครั้งลูกหลานลืมไปว่าพ่อแม่ก็เป็นมนุษย์ ไม่ใช่แค่ผู้ปกครอง มนุษย์ที่มีหัวใจต้องการความอบอุ่นและรู้สึกเหงาเหมือนกัน แนวทางรับมือ พูดคุยอย่างเปิดใจ เล่าให้ลูกฟังว่าไม่ได้ต้องการแทนที่ใคร แต่แค่ต้องการเพื่อนคู่คิดในวันที่ชีวิตเงียบลง แนะนำให้ลูกได้รู้จักอีกฝ่าย การพาไปร่วมกิจกรรมหรือทานข้าวด้วยกันจะช่วยสร้างความไว้วางใจ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ความจริงใจจะชนะความระแวงในที่สุด อุปสรรคที่ 2 สายตาสังคมและค่านิยมเก่า ในสังคมไทยยังมีคำพูดที่เจ็บแสบเช่น แก่แล้วยังจะมาเล่นรักอีก ไม่รู้จักอายลูกอายหลาน เขาไม่รักจริงหรอกมาหลอกเอาทรัพย์ คำพูดเหล่านี้ไม่ใช่แค่การตัดสิน แต่บางครั้งกลายเป็นแรงกดดันทางใจ ทำให้คนวัย 60 หลายคนที่มีความรู้สึกดีๆ ต้องเก็บซ่อนไว้ไม่กล้าเปิดเผย แนวทางรับมือ ถามตัวเองว่าเราอยากใช้ชีวิตตามหัวใจตัวเอง หรือความคาดหวังของคนอื่น ยอมรับว่าคนจะพูดยังไงก็พูดได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะปล่อยให้เสียงนั้นมาขวางความสุขเราหรือไม่ สร้างเครือข่ายเพื่อนร่วมวัยที่เข้าใจเช่นกลุ่มชมรมผู้สูงวัย หรือกลุ่มพูดคุยในไลน์ซึ่งจะช่วยให้กำลังใจกันได้ดี อุปสรรคที่ 3 ความกลัวผิดหวังซ้ำอีกครั้ง คนที่เคยมีชีวิตคู่แล้วเลิกราหรือเสียคู่ชีวิตอาจรู้สึกว่า ฉันไม่อยากเจ็บอีกแล้ว ถ้ารักแล้วเขาทิ้งไปอีกจะทนได้ไหม จะไว้ใจคนใหม่ได้ยังไง แนวทางรับมือ ถามตัวเองว่าเราอยากใช้ชีวิตตามหัวใจตัวเอง หรือความคาดหวังของคนอื่น ยอมรับว่าคนจะพูดยังไงก็พูดได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะปล่อยให้เสียงนั้นมาขวางความสุขเราหรือไม่ สร้างเครือข่ายเพื่อนร่วมวัยที่เข้าใจเช่นกลุ่มชมรมผู้สูงวัย หรือกลุ่มพูดคุยในไลน์ซึ่งจะช่วยให้กำลังใจกันได้ดี ความกลัวนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ต้องถามกลับว่า แล้วถ้าเราไม่ลองอีกครั้งเลยเราจะพลาดความสุขที่อาจเกิดขึ้นได้ไหม เรื่องของน้าสมใจอายุ 64 ที่เคยแต่งงานมาแล้ว3ครั้งและหย่าทุกครั้ง แต่ในปีที่ 65 เธอกลับพบความรักกับพี่เจริญ เพื่อนบ้านวัย 68 ที่คอยแบ่งข้าวต้มมาให้ทุกเช้า เธอเคยกลัวแต่ก็ตัดสินใจว่าจะไม่ยอมให้ความผิดหวังในอดีตมาขังหัวใจไว้ แนวทางรับมือ เปลี่ยนความกลัวให้เป็นบทเรียนไม่ใช่พันธนาการ ค่อยๆเปิดใจไม่ต้องรีบ เริ่มจากมิตรภาพที่จริงใจ มองความรักในวัยนี้แบบเพื่อนร่วมทาง ไม่ใช่เจ้าชายในฝันหรือนางฟ้าแสนดี ใช้เวลาในการเรียนรู้กันให้มากพอก่อนจะเชื่อใจ อุปสรรคที่ 4 ความไม่มั่นใจในตัวเอง หลายคนคิดว่า ฉันแก่แล้วใครจะมารัก ร่างกายไม่เหมือนเดิมจะดูดีตรงไหน ฉันมีโรคประจำตัวจะเป็นภาระเขาไหม แต่นี่คือความเข้าใจผิดที่ทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว เพราะคนที่รักเราอย่างแท้จริง เขารักในสิ่งที่เราเป็นไม่ใช่สิ่งที่เราเคยเป็น ความน่ารักในวัย 60 ไม่ได้อยู่ที่หน้าตา แต่อยู่ที่แววตาท่าทางและความใจดี การมีวุฒิภาวะความเข้าใจในชีวิต และความอบอุ่นในคำพูดต่างหากที่เป็นเสน่ห์ของคนวัยนี้ แนวทางรับมือ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ทั้งกายและใจ แต่งตัวดีๆยิ้มบ่อยๆ เพราะเสน่ห์เริ่มต้นที่ความมั่นใจ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอายุน้อย รักตัวเองก่อนแล้วคนอื่นจะรักคุณตามมาเอง จะเห็นว่ารักในวัย 60 ไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินไป หากคุณเดินผ่านอุปสรรคเหล่านี้ ได้สิ่งที่อยู่ปลายทางอาจไม่ใช่แค่รักครั้งใหม่ แต่คือความสุขครั้งใหม่ที่สมบูรณ์กว่าเดิม บทสรุป หัวใจไม่มีวันแก่ และความรักก็ไม่มีวันล้าสมัย เมื่อเราก้าวสู่วัย 60 หลายสิ่งในชีวิตอาจเปลี่ยนไป ร่างกายเริ่มอ่อนล้า งานที่เคยทำอาจจบลงแล้ว ลูกหลานเติบโตแยกย้ายไปมีชีวิตของตัวเอง โลกดูเงียบขึ้นนิดหน่อย และหัวใจอาจเริ่มตั้งคำถามว่า ยังจะมีใครมารักเราอีกไหม แต่คำตอบที่แท้จริงคือ มีแน่นอน และยิ่งไปกว่านั้น ความรักในวัยนี้อาจเป็นความรักที่ดีที่สุดในชีวิตคุณด้วยซ้ำ ในช่วงอายุนี้เราไม่รักใครเพราะหน้าตาหรือความตื่นเต้นชั่ววูบ แต่เรารักใครเพราะเห็นคุณค่าความอดทนความอบอุ่นและความเป็นเพื่อน ความรักที่ไม่ต้องการการยืนยันจากโลกออนไลน์ ไม่ต้องการแฮชแท็กหรือยอดไลค์แค่มีใครสักคนที่เข้าใจและอยู่ข้างๆในทุกเช้า เย็นของชีวิต มันก็เกินพอแล้ว หลายคนอาจกลัวความรักเพราะเคยเจ็บปวด แต่ในวัย 60 คุณมีภูมิคุ้มกันมากกว่าที่เคย คุณรู้ว่าอะไรควรอดทน อะไรควรปล่อยผ่าน และคุณรู้ว่า ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นเรื่องของการเข้าใจกัน อย่าปล่อยให้คำว่าแก่แล้วมาหยุดหัวใจคุณ อย่ารอให้โลกอนุญาตให้คุณมีความสุข เพราะความสุขเป็นสิ่งที่คุณควรได้รับ โดยไม่ต้องขออนุญาตจากใคร ลองเปิดใจอีกครั้ง ลองยิ้มให้คนแปลกหน้า ลองเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณไม่เคยคิดจะไป บางทีความรักอาจรอคุณอยู่ตรงมุมหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่แบบฟ้าแลบแต่เป็นแบบฝนตกเบาๆที่ชุ่มฉ่ำหัวใจ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณยังรู้สึกเหงา ยังอยากมีคนให้โทรหา ยังอยากแบ่งปันความรู้สึกดีๆกับใครสักคน จงจำไว้ว่า คุณไม่ได้สายเกินไป คุณไม่ได้แก่เกินไปที่จะมีความรัก และคุณไม่เคยขาดคุณค่าสำหรับความรักเลย แม้แต่นิดเดียว ความรักไม่เคยเกษียณ และหัวใจของคุณก็ยังมีสิทธิ์จะเต้นแรงอีกครั้ง ถ้าคุณชอบบทความนี้ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ